ติงลิงตีลิงตีลิงติง มาเด้อมาซิงอะลองอะละดีดองดิงดิงติงลิงตีลิงตีลิงติง มาเด้อมาซิงอะลองอะละดีดองดิงดิงติงลิงตีลิงตีลิงติง
ข่อยบ่ได้ไปเฮ็ดงานในสังคมใหญ่โต จั่งสิมาแต่งโตงาม เออ เขาว่าเพิ่นเฮ็ดงานในราชการบ่ คบหน้าสมาคมหมู่พวกมาเล่นนำ แต่งเอาหน้าเอาตาคืออยู่อะนะ อันนี้พี่จัง ไปใส่ ใส่นั่นแหละก็ใส่
เทื่อมีหมากต้นหมากแขกหมากเขือก็เลยเพิ่มมาปลูกนำ
พาพี่น้องเฮ็ดกิจกรรม
พาพี่น้องทำกิจกรรม พาเฮาเฮ็ดเองเนี่ยพี่น้อง ต่างออกกำลังกายไปด้วย จะได้ผอมๆ จะได้สวยๆ ถ้าผอมเมื่อไหร่เดี๋ยวจะแต่งตัวสวยๆ ให้ดูนะคะทุกคน
แต่มันจะสวยไหมไม่รู้
ฮะ
แต่งได้แต่มันจะสวยไหมไม่รู้
เอาสวยสิ คนงามเพราะแต่ง ไก่งามเพราะขน
ข่อยบ่ได้ไปเฮ็ดงานในสังคมใหญ่โต จั่งสิมาแต่งตัวงาม
ต่างออกกำลังกายไปด้วย จะได้ผอมๆ จะได้สวยๆ ถ้าผอมเมื่อไหร่เดี๋ยวจะแต่งตัวสวยๆ ให้ดูนะคะทุกคน
ในเมื่อคุณทำไม่ได้ คุณก็ไม่ต้องพูด คุณจะเสียคำพูดของคุณเอง พูดแล้วทำไม่ได้น่ะ ไม่ต้องพูด